การไอเบาๆ แล้วไข้ก็ขึ้น บางครั้งแค่เป็นหวัดธรรมดา หายไปไม่กี่วันก็กลับมาเป็นใหม่อีกแล้ว ก็เลยเสริมเกราะให้ลูกจากภายใน ด้วย broccolize ช่วยดีท็อกปอด ลดการอักเสบ และยังช่วยให้ระบบทางเดินหายใจเนี่ยแข็งแรงขึ้น ลองดูแลปอดของลูกตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่ร่างกายของเขาเนี่ยจะอ่อนแอไปกว่านี้นะคะ หมอก็บอกว่าเป็นเพราะปอดเนี่ยอ่อนแอทำให้เชื้อโรคเนี่ยเล่นงานได้ง่ายกว่าปกติค่ะ และแม่ก็เลยมาเริ่มสังเกตค่ะ ว่าอากาศเปลี่ยนทีไรลูกเนี่ยไอก่อนเพื่อนทุกครั้ง แค่เปิดเทอมได้ไม่กี่วัน เพื่อนในห้องเนี่ยก็สลับกันป่วย อยู่แต่ในห้องแอร์ทุกวัน ฝุ่นก็สะสม เชื้อโรคก็แพร่กระจาย สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างเลยมาลงที่ปอด ถ้าปอดลูกเนี่ยแข็งแรง ลูกก็ป่วยยากขึ้น ก็เลยเสริมเกราะให้ลูกจากภายใน ด้วย broccolize ใน broccolize เนี่ยเขามี sulforaphane จากบรอกโคลีช่วยดีท็อกปอด ลดการอักเสบจากฝุ่น PM สองจุดห้า และยังช่วยให้ระบบทางเดินหายใจเนี่ยแข็งแรงขึ้น ผ่านมาเดือนกว่าแล้วนะคะ ลูกแม่เนี่ยก็ไอลดลง หายใจได้โล่งขึ้น ไม่ป่วยง่ายเหมือนแต่ก่อน พ่อแม่คนไหนนะคะที่ลูกมีอาการป่วยบ่อย ลองดูแลปอดของลูกตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่ร่างกายของเขาเนี่ยจะอ่อนแอไปกว่านี้นะคะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอทไซน์ บล็อคโคไลท์
ควรกินอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค